อย่าได้มองอย่าได้ดู อย่าได้มองอย่าได้ดู ซีรีส์ Minecraft นี้จะทำลายทั้งความหวังและความฝัน ทุกๆตอนและทุกๆซีซั่นนั้นมีแต่ความสิ้นหวังเพราะงั้นอย่าดูอย่าได้มองอย่าได้ดู ทั้งสามเข้ามาในโลกที่พวกเขาเองก็ยังไม่รู้จักดีเท่าไหร่แม้ว่าจะวางแผนดีเท่าไหร่แต่แผนนั้นยังล้มไม่เป็นท่า ถึงแม้ว่าคุณอยากจะรู้ว่าทั้ง3คนจะเอาตัวรอดจากโลกนี้ได้ยังไงแต่คนดีๆอย่างคุณจะเลือกดูซีรีส์อย่างนี้จริงๆเหรอ ขอแค่อย่าดู อย่าได้มองมันมีแต่ความน่ากลัวและความชั่วร้ายอยู่ทุกคนทุกแห่ง ถ้าถามว่าคนดีๆอย่างคุณควรจะดูมันหรือไม่อย่าได้ดู อย่าได้มองอย่าได้ดู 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 ผม guyth82 ผู้มีหน้าที่บรรยายในเรื่องราวการผจญภัยที่ โหดร้าย น่ากลัว และไม่น่าดูเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งในเรื่องนี้นั้นมันไม่ได้มีตอนจบที่ดีและก็ไม่ได้มีเนื้อหาทำให้คุณจะลงใจ เพราะงั้นถ้าคุณเป็นคนธรรมดาและคุณเกิดเซนซิทีฟกับเรื่องพวกนี้แล้วก็ อย่าได้ดูเป็นอันขาด เรื่องนี้จะเล่าผ่าน guyth82 และเพื่อนอีก2คนของเขา และใช่การที่ผมอยู่ที่นั้น เรื่องที่เกิดขึ้นนั้นมันได้เกิดขึ้นไปแล้วและเรื่องนี้นั้นจะไม่ได้เปิดเผยถึงเรื่องราวอันดำมืดของเบื้องหลังของโลกใบนี้ หรือยังไงก็ตาม แต่ว่าซีรีส์นี้จะเป็นการพูดถึง ความโชคร้าย ความน่ากลัว และสัตว์ประหลาดที่ลอยอยู่ในเงามืดและเรื่องนี้นั้นมันเริ่มต้น ในทะเลทรายแห่งหนึ่งเนี่ยเบลมึงมาดูนี่มึงก็เฟียวะ
เออ เฟี้ยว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 อันนี้ไอ้นี่ใช่ปะคราฟใช่ปะ
ขอปรับภาพแป๊บนึง
อารมณ์เหมือนแบบอยู่ในสาออนไลน์อ่ะแบบ
ของ คืออะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อกด
คืออะไรอะ
ทหาร
สีกุ้ม
ฮะ
กดสีกุ้มกดสีกุ้ม
ทหาร ก้มลงมอบ
เฮ้ย
มอบ
กูว่ามันให้หมอบมาอย่างงี้ใช่ไหม
เออกูว่าไม่ให้หมอบหนีแน่ๆเลยว่ะ
กูว่าต้องเอาไว้ เออเอ้ยตรงนี้มันมีกล่องพี่กายมันมีกล่อง
ใช่
โอ้
เอ้ยเหี้ยไอ้สัส
ไหนกล่องในกล่องมีอะไรวะ
อุ้ย
อ๋อโอ้ไอ้เหี้ยแอบตามพุ่ม
โอ้
เชี่ย
เอาไว้แบบเวลาแบบมีเด็กเดินมาเงี้ยเราก็จะแบบแฮ่
กูว่าไม่ได้เอาไว้แอบเด็กหรอกมึงเชื่อกู
เอาละ โอ้
เชีย
มี
แย่จัง
TNT
ระเบิดกับ
แล้วก็ซีพิก
ที่จุด
เชียอะไรเนี่ย
ไอ้แตงกวาทะเล
เอ
<chuckles>
อ แล้วก็
อันนี้
แล้วก็ที่จุดระเบิด
flint and steel
คนจุดระเบิดกับคนใส่ไฟแช็กต้องคนละคนกันจะได้มีสัญญาณได้
เอางี้ อ่ะ มึงเอาไฟแช็กไประเบิดอยู่กู
โอเค
งั้นกูเอาแตงกวา
ที่เรายังร่าเริงอยู่ได้เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าสิ่งที่มันน่ากลัวต่อจากนี้จะเป็นยังไง แต่ผมอยากให้คุณจดจำช่วงเวลานี้ไว้ นั่นคือช่วงที่พวกเราจะลงใจที่สุด ยังมุมเหรอ
เฮ้ยพี่กายเอายายมุมเอาใส่ไปด้วยดิเออ
โอเค
กูว่ามึงควรเก็บไว้กับตัวมึงอะอะไรที่อยู่ในตัวมึงอะมันไม่ควรทิ้งอะ
หนังสือ
งั้นเอากลับมาด้วยแหละ
ทูตอเรียล
รู้สึกว่าเราจะสามารถรับภารกิจผ่านตรงนั้นได้มั้งใช่ปะ
เออ กูว่าหาที่ซุกหัวนอนก่อนตอนเนี้ยก่อนจะรับภารกิจอะไรอะ
Eat tutorial welcome to the nightfall เรานักผจญภัยทั้งหลายเรามี quest ให้พวกคุณทำนะ ถ้ามึงไม่ทำ quest เนี่ยมึงตายแน่ แล้วก็บอกว่าอะไรสักอย่างบาบาบา
อืม
after completing quest you will unlock more quest และ
อืม
new chapter what the fuck is this mean อ่ะฮะพี่อ่านอ๋อพออ่านปุ๊บพออ่านไปแล้วปุ๊บทำภารกิจปุ๊บมันก็จะมีภารกิจเพิ่ม อย่างแรกก็คือการนอนหลับ นอนหลับคืออะไรวะ บอกว่าใน The Nightfall เนี่ยมันมีคำสาปบางอย่างอยู่ทำให้เรานอนไม่หลับตลอดไป ซึ่งเราก็คือไม่ต้องหลับด้วย แล้วก็เตียงเนี่ยจะสามารถทำได้แค่ set spawn point เฉยๆใช่
ทำได้แค่ save spawn แล้วก็ไม่มี phantom
โอ้โอ้ it's good เนาะ
ก็คือนอนใช่ไหมก็คือภารกิจแรกคือต้องนอนเพราะงั้นไปเรารีบไปหาที่หลับที่นอนกันเถอะพี่เฮียจริง
ใช่ เออพี่ว่าเราหาที่ปลอดภัยแล้วเราค่อยมานั่งอ่าน quest ดีกว่า
เอ้ยมันเหมือนมีทะเลทราย
ๆก็ใช่ฝั่งนู้นอะ
ก็ไม่ใช่ว่าเราอยู่ทะเลทราย
เราก็อยู่ทะเลทราย
ไม่มัน มีไอ้นี่
ไอ้นั่นนะ
บ้านน้อย เอ้ย
เออ
เออ
แล้วเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ย
อะไรวะน่ะ
ไหน
มึงเออเห็นเหมือนกันใช่ไหม
เอ้ยเฮียอะไรอ่ะ ไอ้เฮียมันโยกอ่ะน่าจะเป็นใบไม้ป่ะ
ใบไม้เลยมั้ง
เออมันดูเหมือน
เฮ้ยกล้อง
โอ้
คนอะ
กองเฮ้ยขุด
มันต้องขุดมันต้องขุดอัน
ก่อน
และในระหว่างที่ทั้ง 3 คนนั้นกำลังค้นกล่องอย่างสนุกสนานนั้น ผมขอแนะนำก่อนว่าผมเองนั้นคือ guyth 82 ที่กำลังพูดอยู่ในตอนนี้นั้น เป็นคนขี้สงสัยช่างสำรวจ และชอบให้กำลังใจคนแบบเบียวๆ นั่นแหละคือผมเอง เออเออเออ
เรา
เฮีย
พี่อยากรู้ไอ้ตรงนั้นมันคืออะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยหลอนเหมือนกันนะไอ้สัตว์ดูไกลๆอ่ะหลอน
เออ
หนู
จริงนะมึง
หนูว่าน่าจะต้นไม้แหละมั้ง
ใบไม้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 นั่นน่ะใบไม้
โอ้ในน้ำลงมา
โอ้เชี่ยดำน้ำ
ในน้ำอย่างน่ากลัวเลย
มืด มืดเลยอ่ะต้องแบบอยู่เหนือน้ำมึงถึงจะเห็นข้างล่างอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเกิดอะไรขึ้นวะ
อืม
อ๋อต้นไม้พี่มันคือโอ้โหแต่มันต้นมันเล็กเอ้ยเชี่ย
ใช่ไหมมันขึ้นภาพอะไรสักอย่าง
อะไรอ่ะ เออมันขึ้นแดงๆใช่ไหมมันขึ้นสีแดงใช่ไหมเมื่อกี้
เห็นเขาบอก เออ เออมัน
เออ
ค่าหมองเครียดเหรอ
เชี่ย
ใช่ใช่แต่ว่าพี่เป็นคนไม่มีสมองอะพี่ไม่ต้องใช้ได้ไหม
เออ
เออ
แป๊บนึงนะ
มันอาจจะ
ทำไมเราไม่ให้คนมีขวานขุดวะแมว
ไม่รู้อะเสร็จแล้วเนี่ย
อ่ะไม่
เออ
<chuckles>
ไม่จริงๆอ่ะ
เฮีย
เอาขวานเอาขวานไว้เจิม
เอา ไอ้ขวานเนี่ยไว้เป็นอาวุธด้วยซ้ำอ่ะ
เฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ เฮีย
กระต่าย
ไม่ใช่ไม่นู่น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 
หน้าตา เว้ย
เออ
หออะไรอ่ะ
พี่ว่าดูน่าจะเป็นที่ปลอดภัยนะไปดูก่อนปะ
เอ้ย ถ้ามันปลอดภัยเราก็ไปอยู่บนนั้นไหม
เออ
แล้วมึงเห็นทางซ้ายโอ้โหเชี่ยมันไอ้นั่นเต็มเลยอ๋อพี่เหนื่อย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  เหนื่อยเหนื่อยมีค่าเหนื่อยด้วยไอ้เฮีย
อุ้ย มันเป็นฐาน pillager อะ
เวลาวิ่ง โอ้ยเหี้ย
โอ้โหเอ้ยเรากบดานรอบนอกเถอะ
เรา อ้อมไม่ได้เราต้องโอ้ยเหี้ยเสียงโอ้โหซาวมาไอ้เหี้ยซาวมา
เออใครมันกรอกหูให้เว้นนะเสียง
เออ
เชี่ยเอ้ย
เดี๋ยว
เราทำยังไงเราถอยกลับไปอยู่ที่เดิมไหมหรือเราจะอ้อม
เราอ้อมไหม
เราเราควรไปอยู่
อ้อมดีกว่าอ้อมดีกว่าอ้อมดีกว่า
biome ที่มันเป็น
เป็นไบโอมที่เราเคยใช้ชีวิตอยู่อะ
อะไรที่มันไม่ใช่ทะเลทราย คนหัวน้ำเงินที่ถือค้อนและกำลังวิ่งไปอย่างกล้าหาญนั้นเขาไม่ได้กล้าหาญอย่างที่คุณคิดหรอกเขาชื่อว่าเบลแล้วเขาก็เป็นคนที่ใช้ระบบป้องกันตัวเองได้ดีที่สุดในกลุ่มแล้วเวลามีอะไรเขามักจะคอยห้ามปรามเสมอเพื่อความปลอดภัยของพวกเรา
ไม้แล้วเราก็ไปสร้างบ้านอยู่ตรงทรายไหม
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เลเตอร์
เฮ้ยเฮ้ยหลังหลังหลัง
กูตกใจ
เฮียเฮียเฮีย
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนอย่าไปเล่นกันอย่าเล่นกัน
เฮ้ยพี่กายเอางี้ไหม
วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนโกยโกย
เอา งี้ไหมเอางี้ไหม
โอ้ยมันตามมาตาม
เราหาสักต้นเราหาสักต้นที่สูงๆเว้ยแล้วเราไปทำที่นอนอยู่ข้างบนเอาไหม
วิ่ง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 ไปตรงๆก่อนวิ่งไปตรงๆก่อนรู้สึกว่ามันตามลึกมันตามลึก
เออ ไม่สนใจเดี๋ยววิ่งไปก่อน
เออ
เออเอ้ยเนี่ยพี่กายต้นเนี้ยต้นเนี้ยต้นเนี้ยใหญ่ต้นเนี้ยใหญ่ ไอ้เหี้ยมันยังตามอยู่เลย
ต้นน่ะต้นข้างหน้าต้นข้างหน้าต้นข้างหน้า
เชี่ยมันยังตามอยู่เลย
ต้นไอ้เหี้ยเราต้องเราจะเล่นกับ
เนี่ยต้นเนี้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 ย
มันต้นไหนก็ได้แหละแต่มันยังตามอยู่อะดิ
หมาปะล่ะปะล่ะ
เออเราลุ
โอ้ย
มสกรรมมาหนูช่วย
เออเราสกัดมันเราสกัดมัน
ลุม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 
อ่ะ เจ็บ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้โหหัวใจมันเยอะหัวใจมันเยอะ
ตายแล้วตายแล้วตัวหนึ่งมาหนูช่วย
อีกตัวหนึ่ง
โอเคได้เอ้ยพี่กายเนี่ยเอาต้นไหนวะสูงสูง
โอ้ โอ้
ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้สูงสุดต้นนี้สูงสุดต้นนี้สูงสุด
ต้นนี้ต้นนี้
มีใครมีอาหารอะไรบ้างปะ
ไม่
มีมี มีเนี่ย
มีข้าว
มีแตงกวาจะกินได้ไหมอะ
เออขอแตงกวาหน่อย
เอ้ยเอาไอ้นี่ไหมเอาไอ้ทำโต๊ะ
กินไม่ได้
กินไม่ได้
ค้าให้หน่อยโต๊ะค้าให้หน่อยโต๊ะค้าให้หน่อย
กินไม่ได้
โต๊ะค้าให้หน่อยโต๊ะค้าให้หน่อย
โอครับได้ได้ได้
เออโต๊ะครับ มีแต่กล่องคนที่โดนธนูปักหัวนั้นเขาชื่อเฟย่าแต่ผมจะเรียกเขาว่าแมวเพื่อความสะดวกแมวอาจจะเปรียบได้ดันมันสมองของทีมเราเลยก็ว่าได้เพราะไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนเฟย่านั้นทำได้หมดนั่นรวมไปถึงตั้งแต่การต่อสู้จนไปถึงสร้างบ้าน
นั่นนี่
หนูจะทำ
โอเค thank you
หนูจะ ตัดไม้ทำบันไดไว้สำหรับปีน
เรา เคลียร์
Guys where are you
ทำที่เดิม
เออพี่ก็อยู่ตรงเดิมทำไมพี่ไม่เห็นใครเลย
หนูอยู่บนต้นไม้
ไม่เห็นกูจริงเหรอ
พี่อยู่ตรงโต๊ะค้าเห็นปะ
ไม่เห็นกูจริงเหรอ
ไม่เห็นมีอ่ะ
เห็นสิ เนี่ยตัวขาอยู่ไหนวะนี่ทางนี้ทางขวา ขวามือขวาอีก นี่
อ๋อเห็นละ
เออเอาตัวขามาด้วยดิ
โอเคได้
เราน่าจะเก็บใบไว้ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ
ใบมันเอาไว้แอบไง
เดินทะลุ งั้นต้นนี้ก็ทำโกลนไปเลยไหม
พี่รู้สึกว่าจริงๆ เออ พี่ว่าไอ้ความหลอนของเราอ่ะมันไอ
ทำโกนก็ได้ มันอยู่กลางคืนอ่ะ
ไม่ไอความหลอนอ่ะมันไม่ได้อยู่หรอกเว้ยว่าตัวอะไรจะโผล่มาหรือมันมีตัวอะไรเว้ยพี่ว่าคีย์หลักของมันคือค่าสมอง
ถูก
ค่า sanity
แมวพี่มาแล้ว
ไอใครได้ครับความขวานให้หน่อยนะเอามายืมหน่อย
อืม
และก็ใช่อย่างที่กายได้เบียวในคลิปนี้เลยครับ การที่ค่าสมองของเรานั้นลดลงไปอาจจะทำให้เกิดภาพหลอน เสียงแว่วและอย่างอื่นที่ตามมา และแน่นอนว่ามันคงไม่เกิดขึ้นเร็วๆนี้แน่นอน
ดู
อ๋ออ๋อต้องถือต้องมือเปล่าต้องมือเปล่า
<chuckles>
โอ้
มันใช้ไม่ได้ว่ะ
วางไว้ไหนครับ
<laughs>
เอ้ยโทษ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 
โอ๊ย
พี่กำลังจะคิดว่า
มันแตกเลยดูดิ
พี่จะสามารถยกพี่เบลได้หรือเปล่า
เออไม่ได้
เฮ้ย
มันไม่มี
เมน
mod ยก player อะ
ดูดอันนี้คือสรุปมันคือเมนใช่ไหม
มัน
<chuckles>
คือเลือดเราอะ คือตอนเนี้ย
เอาล่ะ
เราต้องทำพื้นเว้ย
เออ
โอ้
Can I craft a fucking ขวาน please
มาอยู่กับแมวหมดไง
อ้าวเหรอ
อืม
Now can I use the ไม้
โอเค thank you
อ่ะวางกล่องนี้ก่อน ระวังพี่ว่าตีตรงไอ้ใบไม้ตรงพื้นออกดีกว่าเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเดินเหยียบมัน
ชึบ
โอ้มันเห็นได้ว่าลังคาบอะไรอยู่ เท่
ใช่ เท
ใช้ไม้ผสมผสมไปก่อนไม่ต้องสวยงามหรอก
อ่ะพี่กาย
ใช่ใช่
ไป
เพราะว่าเราเอาแค่เอาตัวรอดให้ได้ก่อนเดี๋ยวไปหาไม้เพิ่มให้
อยากได้ไม้เพิ่ม
นี่กำลังมาและแน่นอนเพื่อว่าไม่ให้ซีรีส์นั้นน่าเบื่อเกินไปผมจึงทำการกอบางส่วนเพื่อทำให้คุณนั้นไม่เบื่อในสิ่งที่คุณกำลังดูอยู่ แต่ผมก็ต้องเตือนอีกครั้งหนึ่งว่าสิ่งที่คุณจะรับชมต่อไปนี้นั้นมันไม่ได้น่าจะลงใจเลยแม้แต่นิดเดียว ก็คลิปมันก็ไม่ได้ฮานะ
อืม
มันน่าหลงไหลมันน่าค้นหาแต่ก็น่ากลัวในเวลาเดียวกัน
สรุป สรุป สรุปเดินไปปุ๊บมันแค่บั๊ก
มันน่ากลัว
texture pack เฉยๆ
ไม่ใช่กลัวไม่ใช่ bug texture pack
<chuckles>
ก็จริงๆจริงๆนะมองแบบว่ามอง
อ่ะเดี๋ยว ปักท็อตก่อน
the bright side นะก็ถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีนะ ถึงแม้เราก็ไม่รู้อย่างนั้นเราก็รู้ว่ามันไม่ใช่ของอันตรายใช่ไหม
อ่ะก็ถูกแหละ อ่ะพี่กายเอานี่ไป
อะไรเหรอ โอ้
Wooden Sword
เมนแตกอะ
เลือดมึงยังไม่หยุดไหลอีกเหรอ
มันไม่เหมือนถึงเลือดมันก็ไม่ได้หายไปหรอกแต่ว่ามันแต่เลือดมันไม่เต็ม
อ๋อเลือดไม่เต็ม กูว่ากลางวันเนี่ย
ต้องหา อะไรกินหน่อยละ
อาหารเนี่ยจำเป็นแน่เลยกลางวันเนี่ยไม่แน่จำเป็นที่เหี้ยเลย
คือไม่ระหว่างที่แมวทำฐานอะ มึงกับกูเนี่ยไปสำรวจไหมโอ้โอ โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเคกู
ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ขึ้นมาเลย
ขึ้ นอยู่กูขึ้นอยู่กูขึ้นอยู่
ไงปิดปิดแมวปิดแมวปิดทางปิดทางเออ
โอ้ยมันน่ากูไม่ไหวเลยกูชอบอ่ะ
เชี่ย
เออมืดอ่ะ
ผมเองก็ประหลาดใจนะที่พวกคุณรู้ได้ถึงขนาดนี้ทั้งที่ซีรีส์นี้นั้นไม่มีอะไรจะลงใจเลยแต่ผมต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนเพื่อให้คนที่เบื่อคลิปนี้นั้นจะได้ไม่ต้องตามซีรีส์นี้อีกแต่ผมขอ spoil ไว้ก่อนเลยว่าคลิปหน้านั้นมีคนตายแน่นอน